สวัสดีครับ วันนี้มาเคลียร์พื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น สวนของเราเองครับ แต่ มีปัญหาตรงที่ว่าเรา เคลียร์ พื้นที่ไม่ได้นะครับ ปล่อยรกร้างว่างเปล่า แล้วก็ประกอบกับต้นนี้เป็นต้นส้มเช้งนะครับที่ที่เคยทำเงินให้เรานะครับ เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ตามสภาพนะคือเขา ค่อนข้างที่จะมีลำต้นที่แก่นะครับ กิ่งที่ ตายไปก็เยอะนะครับ สองสามกิ่ง อันนี้เราต้องตัดนะครับ ตัดเพื่อทำสาวนะครับ มันมีวิธีการเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชที่ เป็นชนิดอื่นก็แล้วแต่อย่างมะม่วงมะนาว ส้มลำไย เงาะหรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้า เรายัง ต้องการที่จะ รักษาเขาไว้นะก็คือว่า ต้องการที่จะทำประโยชน์จากเขาอีกนะครับ เราก็ต้องทำวิธีนี้ครับคือตัด กิ่งที่ตายออกนะครับสำหรับสาเหตุ การตายนะครับของกิ่งส้มนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือพวกนี้เลยนะครับเนี่ย หนอนนะครับหนอน ที่ใช้เข้าไปในลำต้นนะ คือแรกๆเขาจะเข้าตามปลายกิ่งนะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อคลิปที่ผ่านมานะที่ว่าเขาจะวางไข่ช่วงเดือนมิถุนาเขาจะเจาะตรงนี้แล้ววางไข่ วางไข่ปุ๊บทีนี้เขาก็จะเป็นตัวหนอนเล็กๆแล้วก็เริ่มชัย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 เข้ามาจากกิ่งเล็กมากิ่งใหญ่นะครับ นี่ก็ร่องรอยทั้งนั้นนะร่องรอยการทำลายล้างของพวกหนอนนะครับ มันก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับที่ ทำให้ต้นไม้ของเราที่มันแก่แล้วนะครับ จากการที่โทรม โดยธรรมชาติโดยอายุโดยความแก่ก็จะมามาตายมาเสียหายด้วย การทำลายของพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ตัดไว้ก่อนนะ นี่ครับต้นที่เราตัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็เริ่มที่จะแตก แขนงใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็จะเลี้ยงแขนงพวกนี้นะครับให้เป็น ลำต้นเป็นกิ่งก้านสาขาต่อไปนะครับเพื่อให้ผลผลิต เริ่มนะครับเริ่มเริ่มเริ่ม ก็ลองดูครับเกษตรเชิงดอยไม่ลองไม่รู้ ท่านใดที่สนใจ เนื้อหาสาระหรือว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอเชิญไปติดตามได้ที่ ช่อง YouTube นะครับส เกษตรเชิงดอยนะครับ แอดเกษตรเชิงดอยนะครับ เราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องข้อมูล การ ทำการเกษตรนะครับ แบบใจรักนะครับ ไม่ได้เน้น ถึงความร่ำรวยเราไม่ได้ไม่ได้ทำในเชิงธุรกิจแต่ทำในเชิงของการเลี้ยงชีพนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ทำแล้วมีความสุขครับผม